หมีเฮสวัสดีครับ วันนี้จะมา Update Firmware ของกล้อง lumix g85 นะครับผม พอดีตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันเป็นเฟิร์มแวร์ตัวปัจจุบันนะครับผมก็คือ 1.4 ก็เปิดกล้องมาเข้าไปที่เมนูครับผม แล้วเลือก ที่เป็นรูปประแจที่เป็น Setup เนี่ยนะครับผม แล้วก็ Vision Display นะครับผมที่แถบเหลืองๆเนี่ยนะครับผม ก็จะเห็นว่า Body Firmware ของผมเป็นเวอร์ชัน1.4 ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย อันนี้ผมถ่ายไว้เดือน 10 ของปี 2020 มีเฟิร์มแวร์ 1.5 มาแล้วนะครับผมก็จะทำการ Update Firmware กัน อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือ SD card แล้วก็แบตเตอรี่ที่เต็มนะครับผมแนะนำว่าต้องเป็นแบตเตอรี่ที่เต็มตามคำแนะนำของเขานะครับผม อ่ะ อันดับแรกเรามาเปิดดูจะเห็นว่า เราต้อง format card ก่อนอันดับแรกนะครับผม กดเลือกที่ format นะครับผม ในส่วนที่2ที่เราต้องจัดการคือแบตเตอรี่นะครับผมใช้แบตเตอรี่ลูกที่เต็มนะครับผมก็เปลี่ยนใส่แบตเตอรี่ลงไป ก็จะเห็นว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็ นำการ์ดไปเสียบเข้าในคอมพิวเตอร์ PC Notebook หรืออะไรของเรานะครับผมเพื่อ โหลดเฟิร์มแวร์ตัวใหม่จากเว็บไซต์ของทาง Panasonic นะครับผม เลือกที่ Customer นะครับผม เลือกเป็น กล้องนะครับผมก็คือเลือก Product ให้ตรงกับที่เราจะอัปเดตนั่นแหละนะครับผม หลังจากนั้นพอเข้ามาที่กล้อง Mirrorless แล้วเราก็ เลื่อนมาเพื่อที่จะหา เจ้ากล้อง g85 ของเรานะครับผม พอเลื่อนลงมาเราก็จะเห็นว่าไอ้เฟิร์มแวร์ที่เราจะอัปเดตเนี่ยมันอัปเดตเมื่อประมาณช่วงกลางปีนะครับผม เราก็เจอแล้วเราก็คลิกเข้าไปครับผม พอคลิกเข้ามาด้านในแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่า มันจะมี ของเฟิร์มแวร์ของกล้องตัวอื่นอยู่ด้วยนะ อันนี้ยังไม่ต้องรีบคลิกนะ อ่านดีๆนะครับผม เราเลื่อนลงมาข้างล่างจะเป็นเฟิร์มแวร์ของเจ้ากล้อง G85 ทีนี้ ไอ้เฟิร์มแวร์ของ ตัวใหม่เนี่ย 1.5 เนี่ย มันทำอะไรได้บ้าง ในนี้เขาก็แจ้งว่า Support กับ Tripod เท่าที่เช็คดูถ้าไม่ผิดพลาดนะ คือ Tripod ก็ของไอ้เจ้า G100 แล้วก็ Support เลนส์อีกตัวหนึ่งนะครับผม เมื่ออ่านรายละเอียดเข้าใจแล้วว่าเฟิร์มแวร์นี้มันทำอะไรกดคลิกโหลดเลยครับผม พอโหลดเสร็จแล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราโหลดมานะครับผม แล้วก็ Copy ไอ้เจ้าตัว zip เนี่ย ที่เราได้มาโยนลงไปในการ์ดครับผม ทีนี้เราก็นำการ์ดที่โยนไอ้เจ้า zip file ใส่เข้าไปแล้วนะครับผมมาใส่ไปที่ตัวกล้องนะครับผม กดเปิดครับผม แล้วก็กดปุ่ม play นะครับผม สีเขียวเนี่ยครับผม กล้อง มันก็จะถามเราว่าจะอัปเดตใช่ไหมเราก็กด yes ไป พออัปเดตเสร็จแล้วแถบเขียวหมดแล้วเราก็เข้าไป เช็คดูนะครับผมในเมนูนะครับผม เข้าไปที่ เวอร์ชัน Display นะครับผมก็จะเห็นว่าเป็นเวอร์ชัน 1.5 เรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันสั้นๆนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านที่ยังไม่ทราบและยังไม่ได้ลองทำนะครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฝาก Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ